สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายครั้งสำคัญ นั่นก็คือการโคจรโยกย้ายของดาวพระราหูนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำการย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งการที่ดาวพระราหูโคจรมาอยู่ที่ราศีมีนในครั้งนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งก็ต้องรออีก สิบแปด ปีกันเลยทีเดียวนะคะเพราะดาวพระราหูนั้นมีรอบวงการโคจรประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งหรือ สิบแปด เดือน ดังนั้นดาวพระราหูจะมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องรอถึง สิบแปด ปีนั่นเองค่ะ ดาวพระราหูนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์นั้น ถือเป็นดาวใหญ่ ถือเป็นดาวตรีเทพค่ะ เมื่อมีการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ส่งผลกระทบต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระราหูอย่างไรบ้างค่ะ เรามาฟังประวัติของดาวพระราหูกันก่อนนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์นั้นดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวดวงหนึ่งค่ะ ที่มีที่มาที่ไปตามประวัติศาสตร์นั้นก็ถือว่าเป็นเทวดาลำดับที่แปด โดยพระอิศวรเป็นคนสร้างขึ้นค่ะ พระอิศวรได้ปะพรมน้ำอมฤตบังเกิดเป็นดาวพระราหูขึ้น และในเวลาต่อมาดาวพระราหูนั้นอยากมีอำนาจเหนือพระอิศวรค่ะ จึงไปดื่มน้ำอมฤต พระอิศวรทราบเข้าก็ทรงกริ้วค่ะเลยจัดการพระราหูโดยการขว้างจักรให้พระราหูขาดเป็นสองท่อน แต่พระราหูก็ไม่ได้ตายนะคะ เพราะว่าได้ดื่มน้ำอมฤตลงไปแล้ว ท่อนบนกลายเป็นดาวพระราหู ส่วนท่อนล่างก็คือดาวพระเกตนั่นเองค่ะ แต่ตามหลักของดาราศาสตร์นั้น พระราหูคือเงานะคะ ไม่ใช่ดวงดาว ซึ่งเป็นเงาที่เกิดจากการพาดทับกันของโลก พระอาทิตย์และพระจันทร์ค่ะ และด้วยความที่เป็นเงาแบบนี้หลักโหราศาสตร์จึงได้ให้นิยามแก่ดาวพระราหูว่าเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมา เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความโลภนั่นเองค่ะ ดาวพระราหูถือเป็นดาวธาตุลมนะคะ และต้องบอกว่ามีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงสูงมาก เมื่อได้โคจรมาทับดวงชะตาหรือเล็งลัคนาใดแล้ว ก็จะส่งผลในด้านการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เจ้าลัคนาจะไม่ทันตั้งตัว เหมือนกับลมพายุที่โหมเข้ามานั่นเองค่ะ แต่ดาวพระราหูก็สามารถให้คุณให้โชคได้เช่นเดียวกัน เมื่อใดที่ดาวพระราหูให้โชคก็จะสามารถพลิกดวงชะตาของเจ้าชะตาได้เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระราหูจึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ การที่ดาวพระราหูโคจรยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงที่ดาวพระราหูทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณนั่นเองนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีเมษ นั่นก็คือออกจากเรือนลาภะของดวงชะตา เข้ามาสถิตที่ราศีมีน นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะการที่ดาวพระราหูมาอยู่ที่ราศีมีนตรงนี้ ถือว่าดาวพระราหูมาอยู่ในบ้านของดาวพระพฤหัสบดีนะคะ และการที่มาอยู่ในบ้านของดาวพระพฤหัสตามหลักโหราศาสตร์ก็ได้เรียกว่าราหูจำศีลค่ะ ซึ่งราหูจำศีลจะเป็นช่วงที่ดาวพระราหูจะส่งความเสียหายให้แต่ละลัคนาราศีได้น้อยลงนั่นเองค่ะ กลับกลายเป็นผลดีให้กับแต่ละลัคนาราศีนะคะการที่แต่ละลัคนาราศีได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ สมัยมองว่าเป็นช่วงที่ดีต่อดวงชะตาค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็เป็นหนึ่งใน สิบสอง ลัคนาราศีที่ได้รับผลดีจากดาวพระราหูที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในครั้งนี้ค่ะขอพูดถึงในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ได้โคจรอยู่ในตำแหน่งโยกหลังดวงชะตาค่ะ ก็จะส่งผลที่ดีต่อคุณในแง่มุมต่างๆ ถ้าเรามองในแง่มุมของการงาน ชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียง มีเครดิต มีความไว้วางใจจากคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น เป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสและสนับสนุนผลักดันนั่นเองค่ะถ้าเรามองในแง่มุมของการเงิน ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ สามารถที่จะหาเงินหาทองได้จากหลายแหล่งหลายช่องทาง บางคนนะคะก็จะมีช่องทางการทำเงินมากกว่าหนึ่งช่องทางนั่นเองค่ะ ถ้าเรามองในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์หรือครอบครัว ดาวพระราหูก็จะเกื้อกูลให้แต่ละคนนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดี มีความสามัคคีที่ดีกับคนในครอบครัว อะไรที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอย ดาวพระราหูเขาก็จะช่วยจัดแจงให้ลงตัวลงรอยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันว่าดาวพระราหูนั้นก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ดังนั้นด้านทุกข์หรือด้านเสียหายสำหรับในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะคะ อย่างในแง่มุมของการงานชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดด้วยการที่ชาวมิถุนอาจจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองจนเกินไปทำให้คุณไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นส่งผลกระทบในด้านลบต่อการงานแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะถ้าเป็นในแง่มุมของการเงินดาวพระราหูที่โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะก็ถือว่ามาล้วงทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีค่าใช้จ่ายจุกจิกฉุกเฉินหรือมีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองค่ะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นในเรื่องของความโลภความอยากได้อยากมีตัณหาและกิเลสที่เพิ่มมากขึ้นค่ะถ้าเป็นในแง่มุมของครอบครัวหรือความสัมพันธ์กับคนรักอาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องห่างไกลจากคนรักมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมากขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะและในช่วงนี้คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาและอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าเป็นราหูจำศีลตรงนี้นะคะก็ต้องยอมรับกันเลยนะคะว่าดาวพระราหูจะเกื้อประโยชน์ในด้านบวกมากกว่าที่จะส่งอิทธิพลในด้านลบให้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างแน่นอนค่ะด้านดีๆประการแรกเลยนะคะการที่ดาวพระราหูยกย้ายในครั้งนี้ทำให้ดาวพระพฤหัสจากที่เคยสถิตร่วมกันกับดาวพระราหูอยู่ที่เรือนลาภะนั้นก็จะไม่สถิตร่วมกันอีกต่อไปค่ะดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภะมันก็เหมือนกับเสือสองตัวที่อยู่ในถ้ำเดียวกันเมื่อดาวพระราหูจะออกฤทธิ์จะแผลงฤทธิ์อะไรดาวพระพฤหัสเขาก็มาห้ามมาปรามไว้ดาวพระราหูทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ดาวพระพฤหัสเมื่อจะออกฤทธิ์จะแผลงฤทธิ์อะไรดาวพระราหูก็คอยกั้นขวางไว้ทำให้ดาวพระพฤหัสก็ทำหน้าที่ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นการอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะแต่ครั้งนี้ดาวพระราหูจะออกจากการร่วมกันกับดาวพระพฤหัสแล้วดาวพระพฤหัสเขาจะอยู่ในเรือนลาภะเพียงดวงเดียวและโคจรเป็นราชาโชคส่งผลดีต่อชาวมิถุนอย่างมากค่ะทำให้คุณมีโชคมีลาภมีความก้าวหน้าในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและการเงินรวมไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ติดขัดในเรื่องของเงินเงินทองทองก่อนหน้านี้ที่มันเหมือนจะดีก็ดีไม่สุดในระยะนี้นะคะมันก็จะมีมุมที่ดีและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่การงานติดติดขัดขัดอยากจะก้าวหน้าอยากจะเลื่อนขั้นแต่ก็ยังเลื่อนไม่ได้ในช่วงที่ดาวพระราหูนี้ได้ทำการโคจรโยกย้ายคุณก็ลองทำเรื่องการขอโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ย้ายพอดีกับช่วงที่ดาวพระราหูย้ายก็เป็นไปได้ค่ะข่าวดีประการที่สองนะคะดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะผลักดันทำให้ชาวมิถุนมีความก้าวหน้าในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงเครดิตความไว้วางใจผู้หลักผู้ใหญ่ support สนับสนุนมีโอกาสที่คุณจะได้ไปตั้งถิ่นฐานหรือว่าจะไปมีความสำเร็จในต่างถิ่นต่างแดนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่วางแผนจะไปเรียนเมืองนอกเรียนต่างจังหวัดเรียนที่ไกลไกลบ้านไกลถิ่นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จท่านใดที่วางแผนจะไปทำงานหรือไปสร้างเนื้อสร้างตัวนอกเหนือจากจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะไปได้และทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะประการต่อมานะคะในช่วงที่ดาวพระราหูทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้สมัยมองว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานจะส่งผลที่ดีส่งผลด้านบวกให้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนคนที่ตกงานคนที่ว่างงานมีโอกาสที่จะได้ทำงานมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญามีเกณฑ์ที่จะถูกว่าจ้างนั่นเองค่ะส่วนใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมากๆเลยทีเดียวมีคนอยากร่วมงานกับคุณมีคนเรียกหาคุณคนอาจจะป้อนงานให้คุณเยอะมากขึ้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณเหนื่อยขึ้นแต่ความสำเร็จก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังเพราะอย่างไรก็ตามดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ประการแรกเลยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนระมัดระวังความใจอ่อนระมัดระวังความลุ่มหลงมัวเมาค่ะเพราะดาวพระราหูนั้นเป็นดาวแห่งการลุ่มหลงเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความโลภความอยากได้อยากมีอาจจะมีคนเอาตำแหน่งหน้าที่การงานมาล่ออาจจะมีคนเอาผลประโยชน์มาล่อเพื่อหลอกให้คุณไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะและประการต่อมายังต้องระมัดระวังเรื่องคนค่ะมิจฉาชีพคนหลอกลวงคนไม่ซื่อสัตย์คนไม่ซื่อตรงจะมีเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะกับตัวคุณคุณต้องรอบคอบให้ดีอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะในช่วงที่ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะแม้มันจะมีมุมที่ดีแต่มุมที่ต้องระมัดระวังก็ไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะดาวพระราหูมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนในครั้งนี้อาจจะทำให้คุณนั้นเกิดการผิดพลาดในการตัดสินใจทางการงานหรือแม้กระทั่งการรับคนเข้ามาการไว้ใจคนมากจนเกินไปหรือแม้กระทั่งการถูกหักหลังการถูกหลอกลวงการถูกแทงข้างหลังการถูกติฉินนินทาต่างๆนานาก็ยังมีให้คุณได้พบเห็นในจังหวะสิบแปดเดือนถัดจากนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบแล้วก็ควรหมั่นทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยนะคะขอพูดถึงการทำบุญสักหน่อยค่ะว่า จะทำบุญที่ใดก็ได้ จะที่วัด ที่โรงพยาบาล โรงเรียน กับเด็กกำพร้า กับคนตาบอดได้หมดเลยนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรานั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ